สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีตามปีนักษัตริย์ให้กับผู้ที่เกิดปีวอก การทำนายดวงในคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคม โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดปีวอกนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์ และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวปีวอกครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคม โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีวอกในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ The Sun ไพ่ The Sun จัดว่าเป็นไพ่ที่ให้คุณสูงสุดในสำรับของไพ่ยิปซีเป็นไพ่ที่ให้คุณรอบด้านครอบจักรวาลจริงๆ ตั้งแต่เรื่องของสภาพจิตใจไปจนถึงโชคลาภทางด้านของการงานการเงิน และที่สำคัญก็คือไปเกี่ยวข้องกับโชคลาภที่เกี่ยวข้องกับความรักด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ นี่คือไพ่ที่ให้คุณสูงสุดในสำรับของไพ่ยิปซีไพ่ที่ใหญ่ขนาดนี้ไพ่โชคลาภแบบนี้มาอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center แน่นอนนะครับจะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีวอกในช่วงของปักหลังเดือนตุลาคมนั่นเองนะครับดวงชะตาของท่านนั้นถ้าในช่วงที่ผ่านมามีปัญหามีเรื่องให้คิดให้เครียดเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นปัญหาส่วนตัวการงานการเงินความรักก็ตามแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของปักหลังเดือนตุลาคมนั้นจิตใจของท่านนั้นจะเริ่มโล่งโปร่งสบายมากยิ่งขึ้นนั่นก็หมายความว่าปัญหาและอุปสรรคทั้งมวลนั้นได้ผ่านพ้นไปมีทางออกที่ดีแล้วอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพถ้าในช่วงที่ผ่านมาตัวท่านเองนั้นเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายพอเข้ามาสู่ในช่วงของปักหลังเดือนตุลาคมนั้นร่างกายของท่านจะเริ่มดีขึ้นและอีกไม่นานร่างกายของท่านนั้นก็จะกลับมาแข็งแรงดังเดิมนั่นเองนะครับตามที่ผมพูดไปว่าไพ่ The Sun นั้นจะให้โชคให้คุณทางด้านของการงานการเงินและชื่อเสียงด้วยนะครับและนอกจากนั้นก็ยังเป็นโชคลาภมีโอกาสที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์หรือว่าได้อะไรมาแบบฟลุกๆอย่างไม่คาดฝันอย่างนี้เป็นต้นถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆนั่นเองนะครับคนที่ทำงานเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาบางทีผลงานของท่านนั้นจะทำให้ตัวท่านเองเป็นที่ยอมรับมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาคนที่เป็นดาราเป็นนักร้องเป็นนักแสดงที่เกิดปีวอกตัวท่านเองนั้นจะกลับกลายมีกระแสขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งคราวนี้แหละนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานการโชว์ตัวอีวงอีเวนต์ต่างๆคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตของท่านนั้นคิวงานจะแน่นเอียดการเงินการทองของท่านก็จะดีมากๆนั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดปีวอกครับดวงชะตาคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบหนึ่งปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดี เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตหากว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุ ให้ติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลย ด้วยประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า ยี่สิบ ปี จึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้น ได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซี ผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนะครับ เรามาที่ไพ่ใบนี้กันบ้างไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดนี่คือไพ่เจ็ดไม้เท้า สัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงาน ไพ่ใบนี้หมายถึงชนะเรื่องของการงาน การแข่งขันต่างๆ เช่น การหายอดการหาเป้าต่างๆนั้น ตัวท่านเองจะเป็นฝ่ายชนะ หรือว่าคนที่ตกงานว่างงานอยู่ในตอนนี้ ให้รีบไปสมัครงาน แม้ว่าจะมีคนสมัครงานเยอะ ตัวท่านเองนั้นจงใช้ความสามารถอย่างเต็มที่ แล้วจะได้รับการคัดเลือก คนที่สอบบรรจุงานราชการ ตัวท่านเองนั้นก็จะได้งานจะสอบผ่านนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังหมายถึงการแข่งขันด้านธุรกิจการงานแน่นอนนะครับ การทำอะไรก็ตามแต่ย่อมมีคู่แข่ง แต่ตัวท่านเองนั้นจะมีกลยุทธ์มีวิธีการที่จะสามารถชนะคู่แข่งได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้านี่คือไพ่หกไม้เท้า ไพ่หกไม้เท้านี่นะครับ ถ้าเป็นเรื่องการงานนั้น คนที่ทำงานรับราชการมีโอกาสเติบโตผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดีมากๆเลยนะครับ คนที่อยู่ในภาคเอกชน เป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาก็จะดีมีโอกาสเจริญก้าวหน้า คนที่ทำมาค้าขายจะเริ่มคึกคักมากขึ้น เพราะว่าในช่วงของปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ เริ่มเข้าสู่ในช่วงของไฮซีซั่น การท่องท่องท่องเที่ยว การค้าการขายการจับจ่ายต่างๆนั้นจะดีขึ้นนั่นเองนะครับผม นอกจากนั้นไพ่ใบนี้ยังหมายถึงว่าการที่ผู้ที่เกิดปีวอกนั้นจะตัดสินใจทำสิ่งใดก็ตามแต่ในช่วงปากหลังของเดือนตุลาคมนั้น จงละเอียดรอบคอบ อย่าใจร้อน อย่าวู่วามนะครับผม อย่าเอาแต่ใจตัวเอง เพราะว่าถ้าตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่ใจร้อนมันมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาตัดสินใจผิดพลาด จะสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวท่านได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่นี่คือไพ่ Nine of Cups หรือว่าไพ่อัศวินถือถ้วย ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยต่อรองเจรจา จะประสบความสำเร็จ คนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขาย ตัวท่านเองนั้นจะประสบความสำเร็จได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามาอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ คนที่ได้ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นคนที่มีบุคลิกดี มีวาทศิลป์ มีลักษณะของคนที่มีความพิเศษสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีเสน่ห์ที่จะดึงดูดใจได้ด้วยนั่นเองนะครับ ฉะนั้นคำพูดคำจาของท่านนั้นจะสามารถโน้มน้าวจิตใจให้กับคนอื่นเห็นตาม คล้อยตามได้ด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ Eight of Cups หรือว่าไพ่หนึ่งถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้าไพ่ใบนี้หมายถึงว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีวอกนั้นมีโอกาสที่จะฉลองสังสรรค์รวมญาตินะครับผมจัดงานสังสรรค์รื่นเริงอะไรสักอย่างหนึ่งบางทีไพ่ใบนี้หมายความว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะออกงานบ่อยฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องของอาหารการกินจะอุดมสมบูรณ์จะเจอแต่ของอร่อยๆเยอะแยะมากมายคนที่ควบคุมน้ำหนักตัวเนี่ยต้องระมัดระวังเพราะว่าไพ่ใบนี้มันหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ไม่มีคำว่าอดจะมีแต่คำว่าอ้วนต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับไพ่ Eight of Cups หรือว่าไพ่หนึ่งถ้วยยังตีความหมายได้ว่าบางท่านนั้นมีโอกาสที่จะได้บ้านใหม่นะครับแต่ว่าอาจจะเป็นบ้านขนาดย่อมนะฮะตั้งแต่ทาวน์เฮาส์หรือว่าจะเป็นคอนโดคอนโดบ้านแฝดอย่างนี้เป็นต้นมูลค่าตั้งแต่หนึ่งล้านไปจนถึงหนึ่งล้านห้าแสนบาทอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่ Eight of Cups ยังหมายถึงว่าการทำบุญขึ้นบ้านใหม่หรือว่าการสร้างบ้านใหม่ก็ได้นะครับสำหรับความหมายของไพ่ Eight of Cups นั่นเองนะครับส่วนไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดไพ่ใบนี้หมายถึงเรื่องของการเรียนการศึกษาน้องๆนักเรียนนักศึกษาในช่วงนี้อยู่ในช่วงของการปิดภาคเรียนนั่นเองนะครับแต่ว่าผลคะแนนสอบสอบปลายภาคที่ผ่านมานั้นคะแนนจะดีกว่าเดิมนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังหมายถึงการไปศึกษาต่อบางทีบางท่านนั้นจบปริญญาตรีแล้วอยากจะไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นเช่นปริญญาโทปริญญาเอกตัวท่านเองนั้นจะสมหวังอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังหมายถึงว่าบางทีผู้ที่เกิดปีวอกในช่วงนี้ตัวท่านเองนั้นอาจจะยุ่งเกี่ยวกับการงานนั่นเองนะครับก็เลยไม่ค่อยได้ไปไหนนั่นเองนะฮะหรือว่าบางทีบางท่านนั้นในช่วงนี้อาจจะปลีกวิเวกก็ได้ก็คือมีโอกาสไปทำบุญนะฮะตามความเชื่อตามศาสนาของท่านการปฏิบัติธรรมการถือศีลนุ่งขาวห่มขาวยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนั่นเองนะครับส่วนไพ่ The Star ที่อยู่ในตำแหน่งที่หกไพ่ The Star คือไพ่แห่งความหวังถ้ามีไพ่ใบนี้ดวงชะตาของท่านนั้นจะเริ่มไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเองถ้าหากในช่วงที่ผ่านมาผู้ที่เกิดปีวอกนั้นดวงตกมีปัญหาเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นปัญหาสุขภาพปัญหาเรื่องของความเครียดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินหรือว่าปัญหาเกี่ยวกับความรักแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของปากหลังเดือนตุลาคมถ้าหากว่ามีไพ่ The Star นั้นก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นดวงชะตาขาขึ้นโชคลาภต่างๆนั้นเริ่มเข้าข้างท่านนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังหมายถึงว่าดวงชะตาของท่านนั้นถ้าทำธุรกิจการค้าการขายที่เกี่ยวข้องกับการขายอุปกรณ์ก่อสร้างอิฐหินปูนทรายเหล็กก่อสร้างอันนี้จะดีนะครับหรือว่าคนที่รับจัดสวนออกแบบตกแต่งสวนปลูกต้นไม้ปลูกหญ้าอันนี้ก็จะดีด้วยเช่นกันคนที่ผลิตเฟอร์นิเจอร์ขายเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนี่นะครับจะดีด้วยเช่นกันนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ The Star ไพ่ The Star ยังหมายถึงว่าบางทีบางท่านนั้นอาจจะได้ปลูกบ้านใหม่หรือว่าให้คนมาปรับปรุง renovate บ้านให้ช่างมาซ่อมบ้านอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับในช่วงนี้บางทีบางท่านนั้นอาจจะให้คนมาตัดแต่งกิ่งต้นไม้ปลูกหญ้าปรับภูมิทัศน์บ้านเรือนของท่านใหม่อย่างนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่ The Star นั่นเองนะครับ แต่มีไพ่อยู่สองใบนะครับผู้ที่เกิดปีวอกนั้นต้องระมัดระวังก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามนี่คือไพ่เก้าไม้เท้าไพ่เก้าไม้เท้านี้นะครับถือว่าเป็นไพ่การงานไม่ดีให้ระวังด้วยนะครับว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะเกิดปัญหาความขัดแย้งในที่ทำงานมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเล่นพรรคเล่นพวกการทำงานนั้นไม่ค่อยเป็นเอกภาพในลักษณะแบบนี้มีการถูกกลั่นแกล้งถูกฉุดรั้งคนที่ทำงานรับราชการให้ระวังด้วยนะครับว่าจะติดข่ายติดร่างแหไปกับเขาเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนั่นเองนะครับหลายๆท่านอาจจะมีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ถ้าหนักสุดนะครับสำหรับความหมายของไพ่เก้าไม้เท้าก็หมายถึงถูกให้ออกจากงานถูกเลิกจ้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับดีที่ว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีก็หมายความว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่มีเทพเทวดาคอยปกปักรักษาคุ้มครองจะมีทางออกแม้ว่าบางทีบางท่านนั้นต้องถูกออกจากงานแต่ว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่เจ็ดไม้เท้าอยู่ในตำแหน่งที่แปดก็หมายความว่าจะไปหางานใหม่ได้ทันทีอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนี่คือไพ่เคราะห์ใหญ่ให้ระวังเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนั่นเองนะครับให้ระวังโรคที่เกิดขึ้นกับช่องท้องของท่านเช่นเป็นโรคกระเพาะหรือว่าลำไส้อักเสบอย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนคุณผู้หญิงนั้นอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกก็คือมดลูกไม่ค่อยดีปวดท้องแล้วก็ปวดประจำเดือนในลักษณะแบบนี้ก็ได้ไพ่ใบนี้ถ้าเป็นเรื่องของความรุนแรงก็หมายความว่าอาจจะเป็นโรคที่รักษาได้ยากเช่นความดันเบาหวานหรือว่ามะรงมะเร็งอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพหมั่นออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับก็อย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดไพ่ใบนี้หมายถึงเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองอยู่นั่นเองแล้วก็พลังอำนาจของไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีนั้นจะไปกดทับให้ไพ่ที่ไม่ดีเช่นไพ่เก้าไม้เท้าแล้วก็ไพ่ The Hangman นั้นแสดงผลได้น้อยลงนั่นเองนะครับอาจจะแสดงผลได้เพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับดวงชะตาของท่านนั้นจะมีทั้งโชคจะมีทั้งเคราะห์อยากจะให้ผู้ที่เกิดปีวอกได้มีโอกาสไปทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนหาโอกาสนะครับทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานหรือว่าไปปฏิบัติธรรมถือศีลนุ่งขาวห่มขาวนะครับแล้วก็ทำบุญด้วยการบริจาคโลงศพผ้าห่อศพหรือว่าจะทำบุญด้วยการให้ชีวิตสัตว์นะฮะปล่อยนกปล่อยปลาร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือเสร็จแล้วควรที่จะมีการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเรา ภัยร้ายๆเรื่องร้ายๆจะได้เบาบางจางลงได้หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยกับผู้ที่เกิดปีวอกก็ได้นั่นเองนะครับถือว่าเป็นการทำบุญเพื่อสะเดาะเคราะห์แล้วก็เป็นการทำบุญเพื่อรับโชคใหญ่ก็แล้วกันนะครับผู้ที่เกิดปีวอกครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดปีวอกบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงปากหลังของเดือนตุลาคมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ตัวท่านเองมีไพ่เก้าเหรียญนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่สองถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่ คนที่ได้ไพ่ใบนี้ตัวท่านเองนั้นถึงเวลาที่จะมีโชคมีลาภทางการเงิน เงินจะเข้าท่านแล้วล่ะนะครับผู้ที่เกิดปีวอกครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้โชคลาภที่ได้มานั้นอาจจะได้มาจากไพ่ The Sun ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็นไพ่ที่ให้คุณสูงสุดในสำรับของไพ่ยิปซีเช่นโชคลาภทางการเงินหรือว่าโชคลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝันไพ่ The Star นี่ก็คือไพ่แห่งโชคลาภด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นจะได้เงินก้อนใหญ่คนที่ได้ไพ่ใบนี้มีโอกาสที่จะได้บ้านหลังใหม่มีโอกาสที่จะได้รถคันใหม่นั่นเองนะครับผู้ที่เกิดปีวอกท่านใดที่วางแผนในการซื้อรถซื้อบ้านอยู่ในช่วงของการขอสินเชื่อรถขอสินเชื่อบ้านในช่วงนี้แม้ว่าจะมีการขอยากนะครับอนุมัติยากแต่ชาวปีวอกนั้นจะได้รถได้บ้านได้รับการอนุมัติอย่างแน่นอนถือว่าดีมากๆนั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดปีวอกกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงปากหลังของเดือนตุลาคมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับตัวท่านเองนั้นมีไพ่ Knight of Cup หรือว่าไพ่อัศวินถือถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่ผู้ที่เกิดปีวอกเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีถ้าเป็นผู้ชายนั้นอาจจะไม่ใช่ผู้ชายที่แบบขาลุยนะครับอาจจะเป็นผู้ชายที่สำรวยสำอางดูแลตัวเองดีมากๆเสื้อผ้าอาภรณ์ที่สวมใส่สะอาดสะอ้านเรียบเรียบกริบอย่างนี้เป็นต้นเช่นเดียวกันกับคุณผู้หญิงที่เกิดปีวอกถ้าหากว่ามีไพ่ Knight of Cup ก็หมายความว่าเป็นผู้หญิงที่รักการแต่งตัวรักสวยรักงามอาจจะไม่ใช่ว่าแต่งตัวแบบทันสมัยจ๋าเปรี้ยวจี๊ดแต่ก็คือแต่งตัวถูกกาลเทศะเหมาะสมกับวัยแต่ว่าเป็นคนที่ดูดีดูแล้วมีคลาสมีระดับนั่นเองนะครับก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามไปที่ไหนคนเขาก็มองไปที่ไหนคนเขาก็รักตัวท่านเองนั้นมีเสน่ห์มากๆเลยนะครับบางคนนั้นเจ้าชู้นะฮะมีคนมารักมาชอบก็คือคบหมดอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับส่วนไพ่ The Sun ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งไพ่ The Sun นั้นเป็นไพ่ที่ให้คุณสูงสุดในสำรับของไพ่ยิปซีเป็นไพ่ที่ให้คุณรอบด้านครอบจักรวาลรวมไปถึงเรื่องของความรักด้วยนะครับคู่หรือว่าแฟนของผู้ที่เกิดปีวอกนั้นที่จะเข้ามาหนึ่งจะเป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดีสองจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงอาจจะไม่ใช่ว่าเป็นดาราเป็นนักร้องเป็นนักการเมืองชื่อดังระดับประเทศแต่อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในธุรกิจการงานนั้นๆในตำแหน่งงานนั้นๆหรือว่ามีชื่อเสียงในชุมชนนั้นๆในย่านนั้นๆอย่างนี้ก็ได้และสามจะเป็นคนที่มีฐานะดีพึ่งพาอาศัยได้นั่นเองนะครับเช่นเดียวกันกับไพ่ The Star ก็หมายความว่า แฟนของท่านคนรักของท่านจะเป็นคนดังคนมีชื่อเสียงนั่นเองนะครับส่วนไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษี ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่เจ็ดคนรักคู่รักของท่านบางทีอาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่านะฮะอาจจะมีอายุมากกว่าห่างกัน ห้า ปี เจ็ด ปี สิบ ปีขึ้นไปในลักษณะแบบนี้ก็ได้ ส่วนไพ่ Eight of Cups หรือว่าไพ่หนึ่งถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้าความรักของสมาชิกในครอบครัว ความรักในครอบครัวเครือญาติของท่านนั้น ถือว่ามีความสมัครสมานสามัคคีกันดีเข้าใจกันดีนะครับผมจะมีโอกาสเลี้ยงฉลองสังสรรค์ในครอบครัว ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าเป็นความรักไม่ดีก็คือไพ่ใบนี้ครับ นี่คือไพ่เก้าไม้เท้า แล้วก็ไพ่ The Hanged Man หรือว่าไพ่คนห้อยหัวที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้าย ถือว่าเป็นไพ่เคราะห์ใหญ่ ให้ระวังคนที่เจ้าชู้นะครับ คนที่แอบไปมีก้งมีกิ๊ก ให้ระวังด้วยนะครับว่าเคราะห์หามยามซวยอาจจะมาถึงท่านก็ได้ ถูกจับได้มีคนมาบอกคนรักของท่าน มีหลักฐานด้วยในปัจจุบันนี่เขามีคงมีคลิปกันถ่ายกันง่ายนะครับ ให้ระวังด้วยนะครับว่าจะถูกจับได้ แล้วจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันภายในครอบครัว ถ้ารุนแรงมากๆถึงขนาดที่ว่ามีการหย่าร้างเลิกรากันไปในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเอง ฉะนั้นจงระมัดระวังด้วยนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีวอกในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคม โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดปีวอกทุกท่านด้วยนะครับ เมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้ว ขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วย จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผม ก็ยินดีมากๆเลยนะครับ และตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ